สรุปงานกิจกรรมและการดำเนินงานสำคัญของจังหวัดพะเยาในห้วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่อาคารจันทนยิ่งยง สนามกีฬาแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยา ส่งตัวแทนนักกีฬาเข้าร่วมการประกวดศิลปะมวยไทย ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เยาวชนได้รำลึกถึงวีรบุรุษผู้กล้าในอดีตที่เคยใช้ศิลปะมวยไทยป้องกันประเทศชาติไม่ให้ตกเป็นเมืองขึ้นของชาติอื่นรวมถึงเป็นการอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้คงอยู่กับประเทศไทยต่อไป วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดศรีโคมคำจังหวัดพะเยา นายนิมิตวันชัยธนวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดโครงการหน่วยแพทย์พระราชทานเคลื่อนที่สำหรับพระภิกษุสามเณรในพระราชูปถัมภ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาโดยโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาและส่งเสริมให้พระภิกษุสงฆ์สามเณรตระหนักเห็นถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ห้องบรรยายอาคารปฏิบัติการหนึ่ง มหาวิทยาลัยพะเยา สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพะเยาร่วมกับสำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัด จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการแปรรูปเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ ผลไม้ภาคเหนือครั้งที่สอง โดยมีนายพงศักดิ์วังเสมอ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน สำหรับการอบรมครั้งนี้ถือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่สนับสนุนด้านการตลาด สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและผู้ประกอบการ รวมทั้งเพิ่มขีดความสามารถทางการค้าในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือ รวมถึงของประเทศต่อไป วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ห้องประชุมศูนย์บัญชาการศาลากลางจังหวัดพะเยา นายกาดพลเอิบสุขสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน การชี้แจงโครงการก่อสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงราย เชียงของ สำหรับแนวเส้นทางโครงการทางรถไฟจะผ่านพื้นที่จังหวัดพะเยาสามอำเภอได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอดอกคำใต้ อำเภอภูกำยาวมีระยะทางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตร โครงการดังกล่าวอาจช่วยลดต้นทุนการขนส่งด้านพลังงาน ลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน และประชาชนในพื้นที่มีทางเลือกในการใช้บริการด้านการขนส่งมากขึ้น วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีที่วัดป่าฝาง อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา ที่ทำการปกครองจังหวัดพะเยา ออกหน่วยบริการตามโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โดยมีนายกาดพลเอิบสุขสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน มีหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนเข้าร่วมเปิดโครงการจำนวนมาก ซึ่งโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการของรัฐ สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างส่วนราชการกับประชาชนในพื้นที่ เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในอนาคต ในวันเดียวกันนั้นที่จังหวัดพะเยา สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยาได้ดำเนินงานโครงการมหกรรมกีฬาเพื่อมวลชน Challenge Day ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อให้ประชาชนทุกอำเภอในจังหวัดพะเยาทั้ง เก้า อำเภอ จัดกิจกรรมออกกำลังกายเป็นเวลาอย่างน้อย สิบห้า นาทีติดต่อกัน เช่น กีฬาไทย กีฬาสากล กีฬาพื้นบ้าน ตลอดจนเกมการละเล่นต่างๆ โดยโครงการดังกล่าวเป็นโครงการต่อเนื่องที่จัดขึ้นทุกๆปี เพื่อรณรงค์ให้เยาวชน และประชาชนทุกเพศทุกวัย ทุกสาขาอาชีพ ตื่นตัวในการเล่นกีฬาและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ห้องรับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ศาลากลางจังหวัดพะเยา ดอกเตอร์ริชาร์ด อีไก่ เอกอัครราชทูตเคนยา ประจำประเทศไทย ได้เดินทางมาเชื่อมสัมพันธไมตรีในพื้นที่จังหวัดพะเยา พร้อมศึกษาดูงานโครงการศูนย์การเรียนรู้พัฒนาการเกษตร อ่างเก็บน้ำห้วยไฟ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านทุ่งกระเทียม ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา หลังจากนั้นได้เข้าพบนายพงศักดิ์วังเสมอ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เพื่อหารือข้อราชการและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านการวิจัย ด้านการประมง ด้านการเกษตร ด้านเศรษฐกิจ และการลงทุนระหว่างประเทศไทยกับประเทศเคนยาในอนาคต วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ห้องพุทธตาล โรงแรมเกตเวย์ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพะเยา จัดประชุมชี้แจงการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง ตามโครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ โดยมีนายพงศักดิ์วังเสมอ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยสสแบบแบ่งเขต และตัวแทนผู้ลงสมัครสสจำนวน หนึ่งร้อย คน ทั้งนี้เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมาย ข้อควรปฏิบัติ และข้อห้ามต่างๆ ในระหว่างการเลือกตั้ง ในวันเดียวกันที่บริเวณลานหน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง จังหวัดพะเยา โดยพลตำรวจตรีจรินทร์อินสุวรรณโน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา ได้เป็นประธานปล่อยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา ตำรวจสภ.เมืองพะเยา ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสอง ค่ายพญางำเมือง ทหารค่ายขุนเจืองธรรมิกราช เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองพะเยา และอาสาสมัครกู้ภัยกว่า สี่ร้อย นาย ออกปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรรม ก่อนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาที่อาคารอเนกประสงค์ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสอง ค่ายพญางำเมือง จังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยา ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดโครงการค่ายครอบครัว ภายใต้ยุทธศาสตร์รั้วครอบครัวรุ่นที่หนึ่ง โดยมีนายกาดพลเอิบสุขสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานผู้เข้าร่วมโครงการเป็นตัวแทนของครอบครัวในพื้นที่จังหวัดพะเยาจำนวน ห้าสิบ คน ทั้งนี้เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวได้มีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิด และลดปัญหายาเสพติดของจังหวัดพะเยาอย่างยั่งยืน และเวลา เก้านาฬิกาที่ห้องประชุมภูกามยาว ศาลากลางจังหวัดพะเยา สำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดพะเยา จัดประชุมชี้แจงการปฏิบัติราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีนายสมศักดิ์กู้เกียรติการท้องถิ่นจังหวัดพะเยาเป็นประธานผู้เข้าร่วมประชุมประกอบโดยปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดพะเยาจำนวน สองร้อยแปดสิบห้า คน การประชุมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อชี้แจงเกี่ยวกับข้อกฎหมาย ระเบียบ หนังสือสั่งการ และแนวทางการปฏิบัติราชการ รวมถึงซักซ้อมแนวทางการตรวจรับรองมาตรฐานการปฏิบัติราชการของอปท.ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ห้องประชุมศูนย์บัญชาการศาลากลางจังหวัดพะเยา นางนิตยาวงเดรี ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ สิบหก ได้เป็นประธานประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดพะเยาเพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของจังหวัดพะเยา ซึ่งมีหน้าที่สอดส่องการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัดพะเยาตามโครงการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีตามมาตรา ยี่สิบสอง ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบสอง ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความโปร่งใสเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและความมั่นคงของประเทศ ในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ห้องประชุมจอมทองศาลากลางจังหวัดพะเยา สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยาแถลงข่าวโครงการมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีนายพงศักดิ์วังเสมอผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานพร้อมด้วยรองเจ้าคณะจังหวัดปศุสัตว์จังหวัดตัวแทนจากมหาวิทยาลัยพะเยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่มหาวิทยาลัยพะเยาสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยาได้จัดเวทีเสวนางานรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์หัวข้อเพศพาณิชย์และการตั้งครรภ์ไม่พร้อมโดยมีนายกาดพลเอิบสุขสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานมีตัวแทนจากส่วนราชการร่วมเวทีเสวนาเพื่อรณรงค์เผยแพร่การดำเนินงานต่อต้านการค้ามนุษย์แก่ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนและเป็นช่องทางในการสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนให้ตระหนักถึงพิษภัยของการค้ามนุษย์และสร้างการมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังและป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ที่จะเกิดขึ้น วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่บริเวณศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา อำเภอเมืองพะเยา ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดขบวนรณรงค์ขับรถถีบ รีบไปเลือกตั้ง หยุดยั้งไข้เลือดออก โดยมีนายพงศักดิ์วังเสมอ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานปล่อยขบวนรณรงค์เพื่อเป็นการรณรงค์ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์การป้องกันโรคไข้เลือดออกและส่งเสริมการออกกำลังกาย วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่สนามกีฬาจังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา จัดการแข่งขันกีฬาเปตองระดับจังหวัดครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามโครงการเสริมสร้างความสัมพันธ์ชุมชน เพื่อชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่พระองค์ทรงเผยแพร่ให้มีการเล่นกีฬาเปตองอย่างแพร่หลายทั่วประเทศร่วมกันจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติถวายเป็นพระราชสักการะและเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนได้มีการออกกำลังกายนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีอีกทั้ง ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องภูกำยาวศาลากลางจังหวัดพะเยาสำนักงานจังหวัดพะเยาจัดประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการจังหวัดพะเยาโดยมีนายพงศักดิ์วังเสมอผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานซึ่งคณะกรรมการบริหารจังหวัดมีหน้าที่กำหนดแนวทางการบริหารงานในจังหวัดให้เป็นไปตามหลักนโยบายรวมทั้งจัดทำแผนยุทธศาสตร์จังหวัดและส่งเสริมประสานความร่วมมือการพัฒนาระหว่างภาครัฐภาคประชาสังคมและภาคธุรกิจเอกชนเพื่อเอื้อต่อการลงทุนและการพัฒนาจังหวัดอย่างยั่งยืน วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ห้องประชุมจอมทองศาลากลางจังหวัดพะเยานายสุกิจเจริญรัตนกุลผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขต สิบหก เป็นประธานการประชุมตรวจราชการเพื่อติดตามผลการปฏิบัติราชการตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยโดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ทั้งนี้ส่วนราชการหน่วยงานใดต้องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานให้จัดทำสรุปผลการดำเนินงานโดยย่อพร้อมภาพถ่ายประกอบส่งกลุ่มงานข้อมูลสำนักงานจังหวัดพะเยาภายในวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนและสามารถติดตามชมวิดีทัศน์สรุปผลงานย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์สำนักงานจังหวัดพะเยา ดับเบิลยู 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 ดอท พะเยา ดอท จีโอ ดอท ทีเอช ในหัวข้อวิดีทัศน์สรุปผลงานและกิจกรรมสำคัญ